สวัสดีจ้า กำลังจะไปซื้อของมาแพ็คไปแจกพี่ๆน้องๆชาวโรงงานนะคะ ไปกับป๊าป๊านัทค่ะ น้องซันเดย์แล้วก็พี่เทนะ
รับของเยอะ
น้องซันเดย์สวัสดีกล้องหน่อยครับ ไปไหนคะวันนี้
สวัสดีครับ
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมาซื้อของกันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ไข่ของบอสกุ้งบอสก้อยนะคะ 15 แผงเนาะ นี่ค่ะ นี่ราคาไข่นะคะ 15 แผง ของบอสกุ้งบอสก้อย อนุโมทนาบุญกับบอสกุ้งบอสก้อยด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งแม่หมวยก็จะนำไปซื้อขนมไปแจก เพื่อนๆน้องซันเดย์ป.1 ที่โรงเรียนวัดมาบเตยนะคะ ทุกคน นี่ไง มาม่านะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 10 กล่องนะคะ ข้าวสาร100 กิโลนะคะ อนุโมทนาบุญ ข้าวสาร100 กิโลนะคะ อนุโมทนาบุญกับลูกดวงทุกคนนะคะกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนนะคะ100 กิโลค่ะ ครบแล้วนะคะกำลังจะไปจ่ายเงินนะคะ เรียบร้อยจ้า ภารกิจ complete วันนี้ mission complete นะคะ